เทศที่รวมหลากหลายเชื้อชาติ เราจะไปที่อินโดนีเซียกันนะครับ ภายในความมืดมิด เรดาร์ของทีมงานรายการโชว์คิงจับกลุ่มคนน่าสงสัยได้ครับ กลุ่มคนที่ปฏิเสธโลกภายนอก ชนเผ่าในประเทศอินโดนีเซีย คนเหล่านี้เป็นใครแล้วเกิดอะไรขึ้นกันแน่
เราจะไปงานแต่งครับ
การจัดงานแต่งงานตอนกลางดึกครับ เรื่องราวที่น่าตกใจ สิ่งที่คนต่างเผ่าไม่มีทางได้เห็น ถึงอยากจะดูก็ดูไม่ได้ครับ งานแต่งตอนกลางคืนของเผ่าในอินโดนีเซีย เผ่าที่มีแต่สีดำและความมืด เราจะเผยการใช้ชีวิตของคนเผ่าคายังกันครับ ขึ้นเครื่องบินที่จาการ์ตาเมืองหลวงอินโดนีเซียครับ แล้วก็มุ่งหน้าไปยังสู่ใจกลางเกาะสุลาเวสี แล้วก็นั่งรถต่อไปอีก 5 ชั่วโมงครับ จนแล้วจนเล่าในที่สุดก็มาถึงล่ะครับ หรือว่านี่คือหมู่บ้านเผ่าคายังครับ ผมก็ว่ามาถูกที่แล้วนะเนี่ย พอเข้าไปในหมู่บ้านผู้คนต่างให้ความสนใจกันใหญ่ครับ ตรงนี้หรือว่าตรงนั้นกันแน่เนี่ยยมทูตยังต้องยอมให้กับแฟชั่นสีดำล่ะครับ เริ่มรู้ตัวแล้วใช่ไหมครับ แท้จริงแล้วคือที่แห่งนี้ครับสวัสดีครับ แนะนำหมู่บ้านหน่อยครับ สวัสดีครับ เราคือเผ่าที่ใส่แต่ชุดสีดำนะครับ ใส่แต่สีดำกันมาตั้งแต่บรรพบุรุษเผ่าคายังเลยเหรอครับ อยากรู้จังเลยว่าเขาใช้ชีวิตอยู่กันยังไง
นี่ชุดของสามีฉัน ชุดของลูกชาย ชุดของลูกสะใภ้ทุกชุดสีดำหมดหมาอย่างสีดำ
ฮะ แม้แต่สุนัขก็ยังสีดำเลยครับคุณผู้ชมครับ ไก่ก็ยังสีดำด้วยครับแม่อะไรกันเนี่ยทำไมกัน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  ทำไมต้องใส่แต่ชุดสีดำเราไปถามหัวหน้าเผ่ากันเลยครับ นี่ครับหัวหน้าเผ่าครับ
เฮ้ยใส่ชุดนั้นไปพบหัวหน้าไม่ได้นะ
ทำไมอ่ะ
ออกมาก่อนครับออกมาก่อนออกมา
ไม่ใช่งานง่ายๆเลยนะเนี่ย
ห้ามใส่สีแดงเด็ดขาดเลยนะต้องสีดำเท่านั้น
ฉันใส่แล้วนะคะ
ดูสิ
หลังจากทำการตรวจอย่างละเอียด ผ่านครับ
คุณได้ไปต่อ
ต้องใส่แต่สีดำค่ะ
ตอนนี้เรียบร้อยแล้ว
เข้าเมืองตาหลิวก็ต้องหลิวตาตามล่ะครับ เปลี่ยนเป็นเสื้อสีดำเรียบร้อยแล้ว จะได้พบกับหัวหน้าเผ่าสักทีหนึ่ง มีปัญหาอะไรอีกล่ะครับเนี่ย
ห้ามนะคะ ห้ามถ่ายภาพ ปิดไฟด้วยค่ะ
โอ้โห
ถ่ายภาพหัวหน้าเนี่ยไม่ได้นะครับ
อย่าถ่ายนะ
ไม่ได้ครับไม่ได้ครับถ่ายภาพหัวหน้าไม่ได้เด็ดขาดเลยนะครับ
ห้ามถ่ายภาพของหัวหน้าเผ่ามีที่มาที่ไปนะครับ
Naira talama ri lapa kunyo mangenunna gambarakna ya.
ถ้าเรื่องหัวหน้าถูกแพร่ออกไปเนี่ยนะ เผ่าก็จะเกิดอันตรายได้ เราถึงห้ามให้คนนอกรู้จักนะครับ
อ๋อเหรอครับ
เพื่อความปลอดภัยของเราด้วย
เผ่าคายังเชื่อว่าถ้าคนนอกรู้เรื่องของหัวหน้าเผ่าจะตกอยู่ในอันตรายได้นะครับ ที่อยู่ของหัวหน้าจึงทั้งไกลแล้วก็ทั้งชันมากๆแบบนี้ล่ะครับ รายการโชว์คิงหัวหน้าเผ่าคายังจะไม่ออกไปไหนจะอยู่แต่ในบ้านเท่านั้น เผ่าคายังที่หลงรักชุดดำแต่ว่าคนนี้ครับเขากลับใส่กางเกงสีขาว
Ininya kok putih.
ทำไมเธอไม่ใส่สีดำล่ะเนี่ยฮะ
ชุดชั้นในครับชุดชั้นใน ชุดชั้นในต้องทำความสะอาดทุกวันถ้าใส่ชั้นในสีขาวได้ไม่เป็นไรนะดูสิเห็นไหม
ชุดชั้นในเหรอ
นี่ดำ
นี่ดำถ้านุ่งผ้าถุงคลุมตัวแบบนี้มันก็เป็นสีดำแล้วก็แค่นี้เองนะ
เนี่ยต้องปิดดำ
นี่ก็คือสไตล์เผ่าขายังล่ะครับ ชุดชั้นในก็แค่ชั้นในครับอย่าเข้าใจผิดนะครับ
นี่ ขาว
เผ่าคายังตั้งรกรากอาศัยอยู่ที่นี่สืบทอดกันมาตั้งแต่500 ปีก่อนพวกเขาใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันครับ อาบน้ำก็อาบด้วยกัน
มีลำธารที่ใช้อาบได้แค่ที่เดียวละค่ะเราใช้ด้วยกันหมดเลยค่ะ
ปลีกตัวจากภายนอก
ใช่ค่ะ
ก็ต้องพึ่งพาอาศัยตัวเองล่ะครับ แต่ว่าเดี๋ยวก่อนนะครับ แปลกๆตั้งแต่เมื่อกี้แล้วทำไมเด็กๆไม่ใส่ชุดดำล่ะครับเนี่ย
พวกผู้ใหญ่นะต่างช่วยกันรักษาประเพณีชุดดำไว้แต่ว่าเด็กๆไม่รู้จักกลัวไม่ยอมใส่ชุดดำน่าเป็นห่วงมากเลยล่ะค่ะเขาไม่ยอม
ถึงผู้ใหญ่พยายามรักษาประเพณีครับพอยุคสมัยเปลี่ยนไปคนหนุ่มสาวก็อยากจะออกไปเผชิญโลกภายนอก แต่ถ้าหากแต่งงานมีครอบครัวเมื่อไหร่ครับก็ต้องใส่ชุดสีดำเท่านั้นล่ะครับชุดอื่นไม่ได้
อายกล้อง
อยู่กับลูกชายแม่สามีพ่อสามีแล้วก็ป้าสามีค่ะ
ในบ้านมีแค่ห้องโถงใหญ่กับห้องครัวเท่านั้นครับ บ้านหนึ่งหลังมีสมาชิกอยู่รวมกันกว่า20 คน บ้านหลังนี้ถือเป็นมรดกตกทอดมาล่ะครับ
โอ้ในห้องครัวนี่ก็มีแค่เตาไว้สำหรับทำอาหาร
เราเป็นรุ่นที่5แล้วล่ะครับ
ฟันไม่มีครับแถมเมาอีกต่างหาก
ซึ่งผมเองก็ไม่เคยได้ออกไปข้างนอกหมู่บ้านเลยตลอดช่วงชีวิต70 ปีนะครับมันก็ทรมานพอสมควรนะ แต่ก็สบาย
ครอบครัวนี้ชงกาแฟที่ปลูกเองให้กับทีมงานอย่างเป็นมิตรครับ แล้วทำไมต้องต้อนรับด้วยกาแฟด้วยล่ะครับ
อยากถ่ายรูปค่ะอยากถ่ายรูปจริงๆ
เราถ่ายรูปครอบครัวให้เราได้ไหมครับเนี่ย
ได้เลยครับเราถ่ายให้ได้อยู่แล้วเอาละครับรวมตัวกันหน่อยครับ
อ๋อขอบคุณขอบคุณ รุ่นที่5
จะถ่ายรูปครอบครัวนะครับพร้อมไหม1 2 3กิมจิ โชว์รูปหน่อยครับ
ขอรูปให้เราได้ไหมล่ะคะอยากได้รูปค่ะ
ไม่ขอเขาได้ยังไงตีตายเลย
นะ อ๋อ
ถ้าจะขอกล้องต้องทำยังไงล่ะคะ
ให้เราได้ไหม
อะ
ฮะ
คุณย่าหลงรักโลกไอทีเข้าแล้วครับมาถ่ายรูปกับคุณปู่บ้างอ้าวแชะหน่อย
ไม่เอา
หลับตาทั้งคู่เลยครับลองใหม่อีกทีครับ
กลัวกล้อง
คราวนี้จัดท่าโพสให้ด้วยอ่ะทำตาโตๆไว้นะครับอ่ะมาถ่ายอีกรอบ
ดี เขาดีเขาดีชอบเฮ้ย
เอานะคะ
หนึ่งครับ อ่ะแชะครับ
อ๋อนี่มันวิญญาณฉันหรือเปล่า
ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะครับ ความรู้สึกดีๆกับครอบครัวเผ่าขยังที่น่ารักแวบหายไป ตอนนี้อาทิตย์ตกดินครับเข้าสู่ยามค่ำคืน ชนเผ่าคายังไม่มีไฟฟ้าครับเราจึงอยู่ในความมืด ทุกคนน่าจะเข้านอนแต่ว่ากลับลุกฮือไปที่ไหนสักแห่งหนึ่งไปไหนครับเกิดอะไรขึ้นเหรอ
ไปบ้านหลังนั้นกับเราเถอะครับ ตามมาเร็วครับ ตามมาเร็วครับเร็ว
ไปไหนครับเกิดอะไรขึ้นเหรอ
ไปบ้านหลังนั้นกับเราเถอะครับ ตามมาเร็วครับ ตามมาเร็วครับเร็ว
เราก็ใจง่ายตามไปครับไม่รู้อะไรเลยจนมาถึงบ้านหลังหนึ่งครับ
แล้ว
พอเข้าไปข้างในคุณพระช่วยคนเยอะกว่าตอนกลางวันซะอีกนะครับเนี่ย คงกำลังทำพิธีสำคัญกันอยู่แน่นอนเลย แต่ว่านี่มันเวลานอนนะครับแล้วมารวมตัวกันที่นี่ทำไมครับเนี่ย ทำพิธีอะไรกันเหรอ
พรุ่งนี้ลูกชายบ้านนี้จะแต่งงานครับเขาก็เลยเลี้ยงฉลองกันนะครับผมก็เต็มที่ครับ
เมาใช่ไหมครับ
งั้นขอดูหน้าเจ้าบ่าวหน่อยครับผมคนนี้เจ้าบ่าวเหรอครับ
งานแต่งพรุ่งนี้เหรอครับ
เจ้าบ่าวหรือเปล่าคะ
อ๋อเจ้าบ่าวคนนู้นครับ
แหม ทำเป็นอายไปได้ครับ
เนียนเลย
นี่เจ้าบ่าวครับใช่แล้วครับ
ส่วนพวกผู้หญิงครับกำลังเตรียมอาหารเย็นในครัวกันอยู่ เตรียมอาหารอร่อยๆเลี้ยงในงานเหมือนที่เกาหลีเลยครับ มีขนมปังที่ไม่ได้กินกันบ่อยๆข้าวโพดหนึ่งแบบไม่อั้นดูจากปริมาณแล้วจะจัดงานกันกี่วันครับเนี่ย เยอะจริงๆ
นี่ใช้แป้งถึง50 กิโลเลยล่ะค่ะนี่ยัง
ไม่เหนื่อยเหรอคะ
ก็ใช้ตลอด2 อาทิตย์นะคะ <laughs> ฉันไม่เหนื่อยหรอกฉันมีความสุขค่ะไม่ได้จัดงานใหญ่ๆแบบนี้มานานแล้วอ่ะ
ทำจนล้นออกมาเลยครับคุณผู้ชมครับ สาวๆฝ่ายเจ้าบ่าวช่วยกันจัดอาหารใส่ตะกร้าครับใส่ใจทุกขั้นตอนใส่ลงไปให้เต็ม แล้วมีที่มาที่ไปยังไงกันครับเนี่ยอยากรู้จังเลย
บ้านเจ้าบ่าวส่งมาให้นะคะเจ้าบ่าวต้องส่งอาหารไปบ้านเจ้าสาวโน่นนะคะ
แต่ว่าที่เกาหลีครับเจ้าสาวส่งสินสอดให้เจ้าบ่าวครับ ส่วนเผ่าคายังเจ้าบ่าวยังเป็นคนส่งสินสอดให้ฝ่ายเจ้าสาวอยู่นะครับ อาหารที่ทำมาตลอด2 อาทิตย์ตอนนี้ฝ่ายเจ้าบ่าวกำลังขนไปยังบ้านเจ้าสาวอยู่ครับ พออาหารมาถึงบ้านเหมือนฉากในละครทีวีเลยครับ การรวมตัวของผู้หญิงทั้งสองฝ่ายณจุดนี้ใครเป็นใครแม่ผมมิอาจทราบได้ล่ะครับ คนนี้ใครกันเนี่ย
นี่คุณย่าเจ้าบ่าวน้าเจ้าบ่าวป้าเจ้าบ่าวนี่คุณยายเจ้าสาว
จำไม่หวัดไม่ไหว
ฝากดูแลหลานชายด้วยนะ คุณย่าเจ้าบ่าวฝากฝังคุณยายเจ้าสาวต่อหน้าแขกทุกคนครับ แล้วทำไมต้องทำแบบนี้ด้วยล่ะครับเนี่ย
อ๋อ คือว่าที่เผ่าเราเนี่ยเจ้าบ่าวจะย้ายมาอยู่ที่บ้านเจ้าสาวนะคะ
อ๋อเผ่าคายังที่เป็นสังคมใหญ่ฝ่ายเจ้าบ่าวจะต้องแต่งเข้าบ้านเจ้าสาวนั่นเองล่ะครับคุณผู้ชม
เจ้าสาวอยู่ที่ไหนเหรอคะ
อยู่ที่ห้องนี้ค่ะ
เจ้าสาวที่รอเตรียมต้อนรับสามีอยู่ครับชื่อว่าสาวน้อยสุคโนอายุ19ปี เหมือนเจ้าสาวทั่วไปครับที่ต้องแต่งหน้าแล้วก็รอเข้าพิธีการแต่งงาน
โอ้ยมีกล้องด้วยอ่ะ
ยิ้มใหญ่เลย
พูดอะไรหน่อยสิ
อายนะเนี่ยมีกล้องอ่ะ มา
พูดเลยไม่ต้อง
คืนที่เจ้าสาว
งานฉันละกัน
เขิน
นอนไม่หลับเพราะว่าตื่นเต้นกับงานวันพรุ่งนี้ครับ คืนก่อนวันงานก็ดูท่าจะยังไม่จบลงง่ายๆล่ะครับคุณผู้ชม วันต่อมาครับ พวกผู้ชายเผ่าคายังต่างก็วุ่นกับการจับกระบือครับหรือว่าควายนั่นเอง ถ้างานเลี้ยงไม่มีเนื้องานคงกลอยครับงานแต่งงานที่มีแค่ครั้งเดียวในชีวิตก็ต้องจับควายที่มีราคาสูงมาสักตัวหนึ่ง ตกใจเหรอจ้า มีเด็กร้องไห้งอแงอยู่ด้วย ผมเป็นผู้กล้าเผ่าคายังถึงจะไม่ใช่ควายแต่ว่าแค่นี้จี๊บจี๊บครับ
ไก่ตัวนั้นแล้วก็ควายตัวนี้นะครับ ใช้เป็นของขวัญในงานแต่งงานล่ะครับ ผู้ชายในหมู่บ้านเราเนี่ยไม่ค่อยแต่งงานกันนะครับ
งานแต่งงานของเผ่าคายังยังมีสิ่งพิเศษอีกอย่างครับนอกจากการจับควายแล้ว
คือถ้าควายที่จับตอนงานแต่งมีท้องคู่บ่าวสาวจะมีความสุขนะครับ
สำหรับเผ่าคายังแล้วยังเชื่อกันว่าจะเป็นเรื่องที่ดีนะครับ และก็ได้เวลาเตรียมตัวทำอาหารกันแล้ว ว่าแต่ว่าถ้าหากทำอาหารก็ต้องใช้เวลาสิครับ คุณลุงครับคุณลุงครับงานแต่งจะกี่โมงกันแน่ครับเนี่ย
ก็งานไม่ได้จัดตอนกลางวันนะ
อ้าว
เพราะเราบอกให้คนนอกรู้ไม่ได้
โอ้
ก็เลยต้องรอเวลาให้เผ่าอื่นเขาเข้านอนกันก่อนแล้วเราค่อยจัด
ทีมงานทุกคนอดทนกันต่ออีกคืนหนึ่งก็แล้วกันนะ จุดเทียนสักเล่มสองเล่มสิมันมืด เริ่มจากบ้านของเจ้าสาวกันก่อนนะครับเจ้าสาวได้เวลาแปลงโฉมเสร็จเรียบร้อยแล้ว ใช่คนเดียวกับเมื่อวานหรือเปล่าเนี่ยโอ้โหจำไม่ได้เลยแต่งหน้ากันเมื่อไหร่ครับ และนี่ก็เป็นเจ้าสาวสไตล์เผ่าคายังล่ะครับ ไม่แน่ใจแฮะว่าสวยหรือเปล่า
เธอดังที่สุดในเผ่าคายังเลยละค่ะ <laughs> ต่อไปเป็นคิวของฉันค่ะ
จริงหรือเปล่าเธอป๊อปที่สุดแล้วก็ตอนนี้ได้แต่งงานแล้วล่ะครับ ขณะเดียวกันเจ้าบ่าวกำลังยุ่งอยู่กับการแต่งชุดครับ การสวมหมวกให้ลูกชายครั้งสุดท้ายของคนเป็นพ่อ
อ้าวกินให้อิ่มก่อนไปนะ
คุณแม่ก็ป้อนข้าวให้ลูกชายครั้งสุดท้ายก่อนเข้าพิธีด้วยเหมือนกันนะครับ นี่เป็นมื้อเย็นสุดท้ายที่จะได้กินที่บ้านนะครับ ไม่ว่าที่ไหนหากต้องจากครอบครัวมันก็คงจะเศร้าเหมือนกันนะครับ เอาละตอนนี้ก็ได้เวลาเดินทางไปบ้านเจ้าสาวแล้ว Let's go โอ้ร้องเพลงกันลั่นเลยครับ เดี๋ยวก่อนนะครับถ้าส่งเสียงดังแบบนี้เดี๋ยวเผ่าอื่นก็รู้กันหมดว่ามีงานแต่งงานสิครับ เดี๋ยวก่อน สถานการณ์ตรงหน้าคืออะไรน่ะอย่าเข้าใจผิดนะครับความหมายของการสาดข้าวคือการต้อนรับนั่นเองครับนึกว่าสาดเกลือไล่โอ้ยตกใจหมด ว่ายังไงล่ะครับ
วันนี้เหนื่อยหน่อยนะเจ้าบ่าว
โอ้ย มีเรื่องให้เหนื่อยอีกแล้วเหรอครับ ถึงจะเข้ามาในบ้านแล้วก็ยังมีบททดสอบอีกนะครับ เวลาก็ผ่านไปเรื่อยๆ ตอนนี้เวลาผ่านไปแล้วกว่า3 ชั่วโมงด้วยกัน เกร็ดความรู้ พิธีแต่งงานของเผ่าคายังต้องรอเที่ยงคืนถึงจะเริ่มพิธีแต่งงานได้งานแต่งงานกลางคืนของเผ่าคายังหนึ่งเดียวในโลกครับบรรดาแขกที่รอจนเหนื่อยก็พากันหลับไหลกันหมดเลยครับ ในที่สุดตอนนี้ก็ได้เวลาเที่ยงคืนครึ่งหลับครึ่งตื่นรอแล้วรอเล่าเจ้าสาวปรากฏตัวแล้วเจ้าสาวมาเจ้าสาวมาแวว แขกที่หลับอยู่ก็ตื่นขึ้นมาแสดงความยินดีครับอ้าวเจ้าสาวครับเจ้าสาวอย่านั่งหลับครับเจ้าสาวครับอย่างง่วงครับง่วงไม่ได้ครับ การแต่งงานเป็นพิธีกรรมสำคัญเราเชื่อกันว่าวันข้างหน้าก็จะใช้ชีวิตคู่ได้อย่างมีความสุขเหมือนกับตอนนี้ครับ ส่วนพ่อกับแม่ก็คงจะเหนื่อยมากสินะครับเนี่ย
ขอให้ลูกเขยเข้ากับลูกสาวได้ดีอยู่อย่างมีความสุข ถ้ามีอะไรไม่พอใจก็ค่อยพูดค่อยจากันเท่านั้นก็ดีแล้ว
ท่องมาแล้วครับขอแสดงความยินดีกับงานแต่งของเผ่าคายังด้วยนะครับแม่เจ้าสาววันนี้คุณสวยที่สุดเลยเจ้าบ่าวคุณก็หล่อที่สุดเหมือนกัน เผ่าคายังปกป้องเผ่าของตัวเองจากเผ่าอื่นด้วยการใส่ชุดสีดำ ถึงจะแปลกใจกับรูปแบบการใช้ชีวิตแต่ว่าหลงรักความบริสุทธิ์ของที่นี่ครับไม่ว่าจะเรื่องดีหรือว่าเรื่องร้ายขอให้ทุกคนมีความสุขกันนะครับ